นี่ก็จะเป็น มาอีกแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกยอนะครับ ลูกยอ มีกะเพรา โหระพากำลังโตครับผม ถูกฝนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหอม ใบเตย สาระแหน่นะครับสาระแหน่ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ ช่วงนี้มาถูกฝนก็เลยแตกออกเดี๋ยวหอม ใบเตย บรรยากาศเช้าๆนะครับเนาะวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม โหระพากำลังสวยเลยนะครับ โหระพา กำลังสวยเลยนะครับผม อันนี้ก็จะลูกยอนะครับลูกยอ ก็จะมีสุกมีดิบนะครับ เสียงนกเสียงธรรมชาติ ครับลูกยอ ต้นเล็กๆแต่ก็ลูกเยอะนะครับลูกยอ ลูกยอนี่ก็จะเป็นใบเตยนะครับถูกฝนก็จะสวยงามหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศเช้าๆนะครับเนาะวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม บรรยากาศเช้าๆนะครับเนาะวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม ลูกยอ บรรยากาศเช้าๆนะครับเนาะวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวหอม ใบเตย อันนี้ สาระแหน่นะครับสาระแหน่ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ ช่วงนี้มาถูกฝนก็เลยแตกออก ลูกยอ ลูกยอ นี่ก็จะเป็น ผักสวนครัวนะครับ เสียงนกเสียงธรรมชาติ สาระแหน่นะครับสาระแหน่ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ ช่วงนี้มาถูกฝนก็เลยแตกออกหอม ใบเตย อันนี้ครับ อันนี้ก็คือเขาเหี่ยวเฉาไปแล้วนะครับวันนี้ก็ฝนนะครับผมโดนฝน น้องเขาก็จะสวยหน่อยนะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ โหระพา จะเป็นลูกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ใบโหระพานะครับโหระพาสวยมาก โดน ลูกยอนะครับลูกยอ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกยอ ลูกยอก็ดกมากเลยนะมีกะเพรา โหระพากำลังโตครับผม ถูกฝนเนาะครับเนาะ บรรยากาศเช้าๆนะครับเนาะวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม เสียงนกเสียงธรรมชาติ ถูกฝนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะครับผมใบเตยฝนนะครับผมโดนฝน น้องเขาก็จะสวยหน่อยนะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ โหระพา ครับ อันนี้ก็คือเขาเหี่ยวเฉาไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกยอนะครับ ลูกยอ ครับ อันนี้ก็คือเขาเหี่ยวเฉาไปแล้วนะครับวันนี้ก็ นี่ก็จะเป็น ผักสวนครัวนะครับ นี่ก็จะเป็น ผักสวนครัวนะครับ จะเป็นลูกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ใบโหระพานะครับโหระพาสวยมาก โดนฝนนะครับผมโดนฝน น้องเขาก็จะสวยหน่อยนะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ โหระพา บรรยากาศเช้าๆนะครับเนาะวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม ลูกยอ อันนี้ก็จะลูกยอนะครับลูกยอ ก็จะมีสุกมีดิบนะครับมาอีกแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกยอนะครับ ลูกยอ ฝนนะครับผมโดนฝน น้องเขาก็จะสวยหน่อยนะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ โหระพา ฝนนะครับผมโดนฝน น้องเขาก็จะสวยหน่อยนะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ โหระพา โหระพากำลังสวยเลยนะครับ โหระพา กำลังสวยเลยนะครับผม ถูกฝนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะครับผมใบเตยสาระแหน่นะครับสาระแหน่ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ ช่วงนี้มาถูกฝนก็เลยแตกออก ลูกยอนะครับลูกยอ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกยอ ลูกยอก็ดกมากเลยนะมีกะเพรา โหระพากำลังโตครับผม ถูกฝนเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็คือเขาเหี่ยวเฉาไปแล้วนะครับวันนี้ก็ เสียงนกเสียงธรรมชาติ นี่ก็จะเป็น ผักสวนครัวนะครับ ถูกฝนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะครับผมใบเตย ลูกยอนะครับลูกยอ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกยอ ลูกยอก็ดกมากเลยนะนี่ก็จะเป็นใบเตยนะครับถูกฝนก็จะสวยงามหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถูกฝนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะครับผมใบเตย ครับลูกยอ ต้นเล็กๆแต่ก็ลูกเยอะนะครับลูกยอ เนื้อหอม ใบเตย อันนี้ ลูกยอนะครับลูกยอ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกยอ ลูกยอก็ดกมากเลยนะ เสียงนกเสียงธรรมชาติ สาระแหน่นะครับสาระแหน่ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ ช่วงนี้มาถูกฝนก็เลยแตกออก